ครับผมมื้อนี้ช่างอุกา มาวัดวัดดี เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
วัดพันไทยนรสิงห์ หลังจากที่ทำบุญถวายสังฆทานให้ ลูกให้แม่แล้วก็ ปู่เพิ่นให้ของดีครับ พี่น้อง อันนี้ สมเด็จเนาะมันบ่เขาพระใหญ่มันบ่ นี่มันบ่ นี่ครับอยู่วัดพันไทยครับ ปู่เพิ่นให้ครับ แล้วก็ ให้ซ่องไปเป็นเจ้าภาพถวายสังฆทานพร้อม โอ้ไปอันนี้ยังก่อน
กิน
ครับพันธิทอดกฐินเปิดไว้นะ
กฐินกฐิน
พี่น้อง ทำบุญน้ำกันเด้อ นี่ครับ มีซองเนี่ยเป็นชุดเป็นชุดครับ ปูประเทศดีอยู่เนาะครับ มีซองครับอันนี้ครับแต่ก็ผู้ใดที่ร่วมทำบุญร้อยร้อยหนึ่งเนาะทำกฐินนะครับจะมีอันนี้แจกครับนะครับ ปูคนไห้มาให้ไป ซอยครับทั้งอร่อย ร้อยนึงก็จะได้ครับอันนี้ ครับ ผมก็จะไปแจกเอาบุญไปฝาก หมูพวกไผ่สงไผ่สารไปแต่ตัว จานเสียบุญไปฝากแล้วนี่เด้อนี่ ครับ ครับ นี่วัดทะเลครับบางขุนเทียนครับ วัดพันท้ายนรสิงห์ครับ ไป ทางอุทิศไป ต่อไปกันทีครับ อากาศดีอากาศดีมากเลยครับ ผม นะครับ อากาศดีที่สุดเลย ครับทางอุกสิ ไป ยังเข้าบัดหากินข้าวเนาะ สิหากินข้าวครับแจ็คสิไปร้านครัวกลางนะมองได้มองได้ครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปนั่งกิน ต้มปลาฮ้อนครับไป ตามไปเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดด้วยครับกด subscribe ตามด้วยกระดิ่งครับผมสวัสดีครับ ครับช่างอุดก็ มาลองชิมอาหารทะเลถนนบางขุนเทียนซีฟู้ดนะครับ ร้าน อะไร ครัวครัวคุณบางออนครับ ไป คนก็เยอะนะครับเนี่ย คนเยอะครับ ลองมากินดู ครับผม
น้ำเปล่า
น้องเอ๋ เป็นไงวันนี้
ค่ะ อ๋อพอดี
ฮะ
ไปกินข้าวจ้า
หลังจากที่ ไปทำบุญมาแล้วเนาะ
จ้า
อันนี้ร้านอะไรเอ๋
ร้านคุณออนซีฟู้ดเปลี่ยนร้าน
เปลี่ยนร้าน
ร้านนั้นพัง
ฮะ
ร้านนั้นมันพัง
พัง
จ้า
โดนขึ้นทะเลเนาะ อ่ะครับแล้วค่อยมาดูกันครับ น้องเอ๋เป็นเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ไฟคือบ่ขึ้น
หลังจากที่ ไปนั้นมาแล้ว
เย็นดีจ้าร้านนี้ ร้านใหญ่พร้อม
คนหลายเนาะ
คนหลาย ขนาดว่าแม่นวันหยุดเดะนี่ ช่วงสิวันหยุดจั่งสิหลายคัก
มาลองมั่งเถอะ
จ้ามาลองร้านใหม่เบิ่งก่อน
<laughs> เดี๋ยวใส่กินอย่างเดียว
ก็ร้านนั้นมันกินบ่ได้
ฮะ
<laughs> ก็ร้านนั้นเขาเพิ่นบ่ให้เข้าไป
โอเค เป็นจั่งใดเขาเจ้าบ่ให้เข้าไปมันหักติ
มันหักฝนพังลงเลยอะ
เออ
ศาลาพักใจว่าซั่นเด้
ใช่
อืม
ครับ โอ้มีศาลาพักใจพร้อมเนาะ
ต้องถ่ายรูป ไปกับคนที่รักเรา
อากาศดีนะครับ บรรยากาศครับสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวรออาหารจักหน่อยก่อนเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็ หลังจากไปทำบุญถวายสังฆทานมาแล้วพี่น้อง มาแต่มื้อเช้านี่ครับ จริงๆแล้วช่างอุดว่า สิมาหลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าก็สิมากิน อาหารทะเลร้านครัวกลางน้ำแต่ว่าร้านพังเนาะเอ๋เนาะ ร้านเขาเจ้าพังพี่น้อง พังลงก็เลยลองเปลี่ยนร้านเบิ่งเห็นรถจอดอยู่นี่หลาย ครับก็ ลองชิมเบิ่งว่าร้านครัวคุณบังอรซีฟู๊ดว่าซั่นว่า <laughs> จักสิแซ่บบ่แซ่บครับลองเบิ่งช่างอุดแล้วสิลองแต่ว่ามันเป็นกุ้งทะเลเผาอิหยังนี่แหละครับผม มาลองมา เบิ่งครับแต่ว่าก็สิสั่งยาฆ่าเชื้อมาจักหน่อยอยู่ดอก <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอาหารเนาะ ครับผม อาหารก็มาแล้วครับ กุ้ง แช่น้ำปลาทะเลซีฟู้ดสดๆยายเอก็สั่งหอยนางรมครับโอ้เพิ่มกำลังบ่ ครับ น้องเอ เป็นไงบ้าง อาหาร
เดี๋ยวรอปรุงข้าวก่อนจ้ะ
อ่า
รอ
ครับ
ปรุงข้าว
ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ เอาช้อนมาเอเอเอาช้อนมาเลย
ฮะ
เอาช้อนมาหน่อย กินกินตัวตัว บรรจงบรรจง อือหือ สดมากครับ
ไม่รู้บอกห้าเชี่ย
เอาออกแม่นสดอีหลีครับแซ่บ
กูจะไปนั่งคุณ
สุดยอดเลยครับ
สะพาย
แซ่บครับ เนื้อหวานครับผม อาจจะลองดู ท่านนี่ก็เห็นชัดดีกันลองดู ลองดูลองดูเร็วเร็วเร็ว เอฟ ซี เบิ่งครับ อ่ะพี่น้องลองเบิ่งพี่น้องอืมพี่น้อง เสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์บ่น้อกูบัดนี้เนาะ อ่ะ จวดบ่จวดจักหน่อยบ่ ป๊าดโธ่พี่น้อง
หอยใหญ่
อืม แซ่บบ่เฒ่า เป็นจั่งใดหวานบ่
ๆครับ
แซ่บบ่ ครับ อ้าวเดี๋ยวเบิ่งจั่งมา ถ่าจักหน่อยครับ เดี๋ยวสั่งอุด ฆ่าเชื้อก่อนพี่น้องชัดบ่เฒ่า จับกล้องไหนมาได้ เบิ่งอาหารพร้อม เดี๋ยวพี่น้อง กินหอยนางรมก่อน จานสั่งกินเป็นมืออยู่มือนี่ เอากล้องมาเท่าเดินกล้องมาใกล้ๆนี่ครับ เอฟ ซี ครับ โอ้มีความสุขครับครับช่างอุด หากินบ่ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้กินกินเล่นเที่ยว ครับ กับเมียสุดที่รักครับ สบายสบายครับ อืม โอ้ย ใส่ว่ากระสือเข้าไปหวานๆพี่น้อง ปลาดมาแซ่บครับฮะ แซ่บครับ เป็นไง แซ่บป่ะเถาะ แซ่บบ่ครับมึงเนี่ยอี กินข้าวยังไงได้ไหมเนี่ย กินข้าวยังไงเป็นได้กินไหมเป็นยังไง
หอยหวาน
ฮะ
หอยหวาน
หอยหวาน โอ้โหนี่กุ้งเผามานะครับนะ
กุ้งเผามาแล้ว
ครับ กุ้งเผาโลละแปดร้อยบาท
โอ้ย
มาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ยกยกใส่หน้ายกยก เอาเป็นหัวปก เออเอายกเลย ยกทั้งจานอย่างนี้ สวยสวย อ่ายกไว้ยกขึ้น ยิ้มหน่อยดิ เอาไปหนึ่งยิ้มหน่อยหนึ่ง หนึ่งสอง ครับ โอ้โหตัวกุ้งครับมานะ พูดอะไรเด็
ตัวใหญ่มาก
ครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็อันนี้ ปลากระพงนึ่งมะนาวครับ อันนั้นกุ้งโลหนึ่งแปดร้อยบาทครับ ไม่แพงครับมันตัวใหญ่ครับผม <coughs> แล้วเวลาสั่งกลับบ้านจะสั่ง ข้าวผัดปู ไปให้ไอ้บด ลูกชายสุดที่รักกินหน่อย ฮะลูกค้าโทรมารับเลย ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ ครับ ปลากระพงตัวใหญ่ๆเลยครับผม ครับ แล้วก็กุ้ง ครับ ปลากระพงตัวใหญ่ๆแล้วก็กุ้งเผาโอ้โหเผาสดๆเลยครับ เป็นไงอร่อยบ้างไหม ครับวันนี้ ให้ยายใจดำออกกล้องอย่างเดียวครับ <laughs>
มากะมา
แซ่บ ไป เอายาฆ่าเชื้อไหมนะมันยังป้าขึ้นใส่สวยเสียไง
ของปลอม
ปะทุปะทุระวังเขา ซากคอเด้อ ครับ แซ่บปะเถา
อืมหอม
หอม เอาครับดูครับ เล่นเล่นกินกินเที่ยวเที่ยว ตามภาษาช่างอุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครไม่ชอบก็ผ่าน ใครอิจฉาก็หนีไปไกลเลยนะอย่ามาดูไม่ให้ใครดูนะ ครับเอาแต่ เอฟ ซี อย่างเดียวเท่านั้นครับผม เอา ครับ มา กดติดตามกันนะครับผมยาวๆกันครับ
ปลูกนะจ้าเด้อ ตัวใหญ่
โอ้ กินสู้ เอฟ ซี ได้เป็นยังครับ
ๆสดๆเลย ขอข้าวจานหนึ่งค่ะข้าวเปล่า
ว้าว สู้ เอฟ ซี นะครับ ว้าว ครับ แซ่บป่ะ
อืม
เปล่านะ
สุดยอด
ฮะ
หวาน
สุดยอดเนาะ
อืมจ้า
เนี่ยปลากระพงเป็นตัวเลยครับ ครับ เป็นไงครับ
แซ่บจ้าแซ่บค่ะ
อยาก น้ำยาฆ่าเชื้อไปช่างคุณระบบ
นี่แหละ เอากระดาษขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ใช้ช่วย
อยู่ไหนล่ะ มาพี่น้อง ก่อนอื่นไปดีครับ <laughs> ขาเสื้อพี่น้องขาเสื้อ ครับ อืม อุ้ยคือมาแซ่บเถอะวะ แซ่บบ่เท่า ทางอุดสิกินหอยนางรมครับ ครับกินกุ้งตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ สดคักเลยครับเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องนี่
อืม
อืม ขออภัยเด้อพี่น้องขาเสื้อก่อน
แข่งข้างมือหยัง
ฮะ
ได้
ขาเสื้อหน่อย
ยัง อืม กินยัง
ปลากระพงครับ แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่หาหมู
แซ่บบ่
แซ่บบ่แม่หมกปลาซิว ยายแหนกยายแหนกมา
เอามาแลกกันเอามาแลกกัน เอามาแลกกัน เอามาแลกกันเอามาแลกกัน เอามาแลกกัน หมกปลาซิวโอ้เป็นตาแซ่บแท้
กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง กำลังเฮ็ด YouTube อยู่บอกคนนี้
ที่นี่ละ ขอกัน
ครับ อืม ใช่ไหมใช่ไหม
แซ่บบ่
อืม
ยัง
ครับ
บ่
ห้องดู
กุ้งสดๆเลยติ
ว้าย กระเทียมพี่น้อง สิกินไปจักหมื่นหนึ่งมื้อนี่ครับ ขายของได้สี่ห้าหมื่นบาทฉลองกันครับ ครับ
จะบอกอย่าบ้า
<laughs> ขายรู้เด้อ ครับ อืม เครื่อง แซ่บ เนาะ หอมทอดครับหอมทอดน้ำเนี่ย เอาหอยใส่ด้วยครับ ครับนี่มันเข้ากันได้ครับเนี่ย อืม
หน่อยปากบ่ล่ะ
หืม
ออกปากบ่
โอ้สุดยอด
แซ่บอยู่
ใส่หอยมาอีกจานหนึ่ง บาดเมียสั่ง ข้าวผัดปูไปลูกชายนำครับกินฮอดลูกครับได้กิน จั่งซี้ก็ได้ บ่ห่านบ่ออกมาครับพี่น้อง นอนอย่างเดียวไม่ต้องเฒ่า บัดนึงอยากเลี้ยงไก่ตีว่าซั่นว่า โอ้ปวดหัวนำลูกชายคือกันนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พี่น้อง เนื้อปลากระพงสดๆครับหวานๆครับ อ้อข้าว ครับผมเอาอีกจานหนึ่งครับ เอาให้ผม
หอยนางรม
ครับ
เอ้ากินแม่
เอาแม่เจ้าของเอาเลย
แน่ สั่งมาให้หยังก็สั่ง
อือหือ ครับปลากระพงสดๆครับ YouTube ผม <coughs> คนบ่ค่อยเบิ่งดอกครับพี่น้อง คนเบิ่งน้อยๆ แต่ว่าผมเฮ็ดทำน้อยๆได้ว่าได้ใจความครับ เปิดฮอดจักโมงครับเนี่ย เปิดฮอดจักโมงอยู่เนี่ย จักทุ่มเปิดถึง
ปิด
ครับฮะ อ๋อ เห็นภาพชัดไหมชัดดีไหม ชัดดีไหมครับ <laughs> ครับ นะครับกุ้งตัวใหญ่ โอ้ยพี่น้อง
หยัง
ขาเสื้อตรงนั้นนะครับคลิปนะ
บ่บ่มันสิเจ็บท้อง
บ่บ่เก็บดอกเก็บเนาะ
อ๋อ โอ้ย
<laughs> เนี่ยบ่ค่อย บ่ค่อย
บ่กิน
ครับบ่ค่อยกินเป็นคนหูผู้ดีเด้เรา
กินโลด
ครับบ่กินเหล้ากินยาเด้ แต่ว่าช่างอูนี่เป็นคนหยาบเด้อครับมึนคัก
ได้กิน
<laughs> สลอคักเด้ผม
กินได้กินแซ่บ
อืมกินได้เลยครับแซ่บ นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ บรรจงบรรจง อืม กับกระเทียมครับ อร่อย โอ้ร้านนี้แซ่บเด้อครับมา เดี๋ยวสิพาไปในทุ่งกินเที่ยวตลอดกับเพิ่งกินเที่ยวตลอดมาลองเบิ่งเนาะ มาเด้อ เชิญไปไสอย่าสิมาจักเที่ยเด้อพากันอยู่แต่บ้านง่วนเด้อ ครับจวดก่อน แซ่บครับ โอ้ยมันก็แซ่บหมดแหล้วพี่น้อง ครับ นี่ครับ เนื้อปลากระพงหวานๆพี่น้อง ครับ ครับ แซ่บคักพี่น้อง
ตัวที่เลนอะไรก็อีเลน
กุ้งโลละแปดร้อยพี่น้องนะ ป้อนพอด้วยครับ
บอกให้
ป้อนเดี๋ยวพร้อม นี่นี่ ลงไปเกียกอยู่น้ำน้ำสาเว้ย <laughs> ยุบผาน้ำเลยพี่น้อง <laughs>
เอา มันไปกินเบิดตัว
อร่อย สุดยอด แซ่บ อืม อะไรนะครับ เออ จุดให้หน่อยครับ ไม่ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ จุดให้หน่อย ครับ เพิ่นเอาอันนี้มาจุดให้ ให้มันร้อนๆเนาะ คนเยอะไหมครับ เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เยอะมากเลย
คนเต็มไปเลยใช่ไหม
ต่อคิวอ่ะพี่
อันนี้ร้านอะไรนะ
ครัวคุณออน
ครัวคุณอ้อน
จ้า
ครับ ครัวคุณออนครับคนเยอะครับ
ครัวกลางน้ำล่มเนาะ
ครัวกลางน้ำตรงนั้นคนไม่ค่อยมีนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี คนไม่ค่อยเยอะจากนี้ครับ อันนี้
ไปกินเลย
เข้ามาจากทางนี้เยอะ
ครับ มาจากทางนู้นเหรอครับ ธรรมดาผมไปทำ YouTube อยู่ที่นู่น
เหรอ
สามสี่รอบแล้ว
ครับ <coughs> อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเลย เพิ่งมาครั้งแรกพี่น้อง ครับ นะครับ กุ้งตัวใหญ่ เข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ไฮโลช่างอุด ช่างอุด ครับ พิมพ์เข้าไปดูใน YouTube ยูทูบเบอร์ครับ นะครับ ครับ
พี่น้ำจิ้มก็มีนะ
จ้ะ
ไม่พ่อบอก
อืม อร่อย นะครับ อร่อยครับ <coughs> สั่งหอยนางรมมาอีก รสชาติอย่างนี้หวานครับ มันสด ไม่รู้ ไม่รู้กินเสร็จแล้วจะมีตังค์จ่ายหรือเปล่า เราไม่รู้นะครับ <laughs> ครับ
เข้าเลย
ครับคนเรานี่เกิดมา ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าครับ โลกใบนี้มันสวยงาม ครับ อยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากเที่ยวอะไร ขึ้นอยู่กับที่ใจปรารถนา แสวงหาสิ่งใดได้สิ่งนั้น แสวงหาความสุขได้ความสุขแสวงหาความทุกข์ได้ความทุกข์ เพราะว่าช่างอุ๊ดนี่ ไปมาทุกจังหวัดทุกอำเภอแล้วครับ ที่เดินทำ YouTube มาเนี่ยนะครับผม ทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุด ครับ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดไม่ว่าบึ้ง
เยี่ยม
เยี่ยมแล้วนี่เยี่ยม <laughs> เขาทางมันครับ <laughs> เมีย เอาที่ป้อนครับ
กินเลยกิน
กินได้ปะยัง
กินกุ้ง
ยายจะดับเขาว่าเจ้าบ่ปากบ่เว้าเจ้ากินจะคำเนาะเอา
อืม
แซ่บบ่
อืม
คนของเลี่ยม คลิปนี้เฮา ฝากไว้ส่ำนี้บ่ฮื้อจักหน่อยก่อน จักหน่อยก่อนว่าซั่นนะว่า ครับเบิ่งกันยาวๆครับ ครับ ใครไม่ชอบก็เปิดผ่านนะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เปิดผ่านครับ ไม่ได้บังคับคนดูไม่ได้อ้อนวอน เอฟ ซี แต่ไม่ได้พูด เนี่ยช่างอุ๊ดเป็นคนที่พูดจริงจริงจังจริงใจไม่ได้ไม่ได้ให้ ไปขออ้อนวอน เอฟ ซี ไม่ได้ไปทำ YouTube ตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่ว่าตรงไหนดังไปทำ YouTube ตรงนั้นไม่ใช่ ช่างอุ๊ดก็เป็นตัวของช่างอุ๊ดเองนี่นะครับนะครับคำใหญ่ๆ อืม กระถินริมรั้ว แซ่บ
เห็นไหม
ป้อนเลย
อ๋อโอเคป่ะ
เอาเมียป้อนก่อน
อืม
ห้ามดึงหางขึ้นเด้อ เดี๋ยวครับ
เอาให้มันเบิดคำนี่
ยายเอที่ป้อนแต่ว่ายายเราดึงหางขึ้น อืม
แต่บ่ โอ้ยไข่มันอยู่หัวนี่
เนื้อแน่น สด เนาะ นะครับกุ้งตัวนี้โลละ โลละแปดร้อยนะครับ เนื้อแน่นครับ แปดร้อยบาท ได้แม็ก โลละแปดร้อย นะครับ เมียอยาก คนรักลูกรักเมียรักครอบครัวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าห่าลางเที่ยก็หลอยอยู่เดะ ตะวันแดงเลยห่าลางเที่ย เขานำบัดนี้
อืม
เข้าใจไหม คลิปนี้เราก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหน่ครับ
แม่นจ้ะ
เนาะ ครับ คลิปนี้ก็ ช่างอู๊ดก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน ให้แม่ให้ลูก เนาะเฒ่า
เนี่ยซองประปามา
ครับ แล้วก็
ซองกฐิน โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง
ปู่ ปู่เพิ่นก็วัดพันท้ายนรสิงห์ ปู่เพิ่นเป็นคนอีสานครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับช่างอู๊ดวันที่เท่าใดเกาะ
ยี่สิบห้า
บอก บอก เอฟ ซี หน่อยวันที่
ยี่สิบห้าตุลา
ฮะ
ยี่สิบห้าตุลาจ้ะ
ครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ เชิญ วันที่ยี่สิบห้าตุลา เรามาทอดกฐิน
มาใส่ซองนำกันเด้อ <laughs> จ้า
มาทอดกฐินบ่ ครับ ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมครับ
อ่า
สวัสดีไป ลูก <laughs> ครับ ไปแล้วครับ